น้องปิง สวัสดีตอนเช้าหนูทำอะไรอยู่คะ
ใส่รองเท้า
โอ้ใส่รองเท้าอยู่เหรอ เฮ้ย นี่ ใช่ต้นที่หนูปลูกวันนั้นไหม
ใช่
โอ้ยงอกแล้วนี่ งอกแล้วนี่ แป๊บเดียวกี่วันนี่2-3 วันเองนะ
ใช่ถ้ารอนี้ก็3 วัน
3 วันเหรอ ที่งอกเป็นต้นแล้วนี่หนูใส่กี่เมล็ดอ่ะ
ห้า
ห้าตอนนี้งอกเท่าไหร่ละ
งอกสี่
งอกสี่ต้นแล้วนี่ โตเร็วมาก ต้นอะไรนะ
กระเจี๊ยบแดง
ต้นกระเจี๊ยบแดง ต้องเอาไปส่งคุณครูไหมนี่
เอาไปส่ง
อ๋อเอาไปส่งคุณครูด้วย แป๊บเดียว3 วันโตขนาดนี้แล้ว สุดยอด รดน้ำหรือยังตอนเช้านี่
รดแล้ว
รดแล้ว